เออ ป่าสงวนแห่งชาติ
Got him.
โอ้
Reloading. I'm not gonna. I'm reloading.
โอ้จิแบล็กเลยหนูข้างหลัง เอาสนุปปี้ชินเลย โอเค <laughs> เขาไปทำภารกิจต่อละสนุปปี้ <laughs> ตามสนุปปี้ไป
One. Come on, I got you. You're gonna be okay.
Thank you.
Thanks so much. Look out!
แทงมา <laughs> โอ้ มีคนโดน
Got it.
โอ้ ลงไม่ได้ตรงนี้
I'm so sorry.
อุ้ยอุ้ยแทงอย่าเพิ่งมาเด้อ
Reloading. I know we gotta move, but I gotta heal you.
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย cover ก่อนนะ cover ก่อน โอเค let's go โคล่าลาเช่ขอบคุณค่ะ
Reloading. Reloading.
โอ้ สวยงาม
I can't believe I'm doing this.
nice <laughs> สามัคคีกันมากครับ แบบนี้ผ่านสบายใช่ค่ะ